ใต้ร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพสกนิกรไทยทั่วทุกภูมิภาคต่างร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานด้วยหัวใจแห่งจิตอาสาที่ไม่เพียงแต่คำว่าให้แต่ให้ด้วยความรักและความศรัทธา เบื้องหลังความงดงามของกิจกรรมในวันนี้คือพลังแห่งความร่วมแรงร่วมใจ จากผู้คนหลากหลายกลุ่มทั้งข้าราชการตำรวจชมรมแม่บ้านตัวแทนหน่วยงานเจ้าหน้าที่ของสถานที่แห่งนี้มูลนิธิ เอ ยี่สิบเอ็ด จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ คณะกตตรผู้ทรงเกียรติและภาคประชาชนจิตอาสาทั่วไปที่ต่างหยิบยื่นหัวใจมารวมกันเตรียมสิ่งของนานาชนิดทั้งที่นอนชุดเครื่องนอนข้าวสารอาหารแห้ง ที่หลากหลายเป็นประโยชน์ต่อผู้คนเพื่อส่งต่อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ ภายใต้การนำของพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองพิธีถวายพระพรชัยมงคลและเปิดกิจกรรมจิตอาสาบริจาคสิ่งของได้เริ่มต้นขึ้นอย่างทรงเกียรติ
ตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สอง พร้อมทั้งข้าราชการตำรวจในสังกัด ผู้แทนอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน จิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงณที่นี้ ล้วนสำนึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
ตรงหน้าไปกัน ยกอก ไป มือลง
เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 เฮ้
จากเวทีหลักคณะจิตอาสาได้ร่วมเดินเท้าเข้าสู่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชลบุรีเพื่อมอบสิ่งของจำเป็นให้กับผู้ที่ขาดโอกาส รอยยิ้มเล็กๆของพวกเขาเหล่านี้คือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ของผู้ให้ ในทุกกล่องอาหารมีทั้งความห่วงใยและความหวังที่ส่งต่อจากหัวใจของผู้ให้สู่ผู้รับอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังได้ส่งต่อให้ที่พักพิงแก่ผู้ที่พึ่งพาได้มอบเตียงเหล็กพร้อมที่นอนพัดลมผ้าม่านและการปรับปรุงห้องแรกรับให้เหมาะสมยิ่งขึ้น จากห้องโล่งเปล่าถูกแต่งเติมด้วยความตั้งใจ เพื่อเปลี่ยนเป็นที่พักพิงให้กับผู้ที่ต้องการ พร้อมรองรับผู้ป่วยยามวิกฤตลดภาระเจ้าหน้าที่และสร้างมาตรฐานการดูแลที่ดียิ่งขึ้น อาหารพิเศษกล่องหนึ่งหรือสิ่งของที่นำมาให้อาจดูเล็กน้อยในสายตาของใครหลายคนแต่สำหรับเด็กและผู้คนที่รอคอยการมาเยือน มันคือความอบอุ่นที่สัมผัสได้จริงจากหัวใจที่ศรัทธาส่งต่อให้ผู้คนที่ขาดแคลน บางที่อาจไม่ใช่แค่เรื่องของปัจจัยสี่แต่คือกำลังใจที่พวกเขาได้ก้าวต่อไป และเมื่อความห่วงใยที่ถาโถมด้วยพลังความร่วมมือจากหลากหลายภาคส่วน คณะจิตอาสาจึงเดินเท้าอีกสามร้อยเมตรเข้ามายังศูนย์คุ้มครองและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตจังหวัดชลบุรี ทุกย่างก้าวของกิจกรรมในวันนี้คือการร่วมใจภายใต้ร่มพระบารมีและความเชื่อมั่นว่าความดีเล็กๆเมื่อรวมกันจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่เพื่อขับเคลื่อนสังคมไทยให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น เพราะการให้คือหัวใจของความเป็นมนุษย์ เพราะหัวใจแห่งจิตอาสาจะไม่มีวันหยุดเต้นตราบใดที่ยังมีคนรอความหวังอยู่ข้างหน้า ตำรวจภูธรภาคสองร่วมกับบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชลบุรีศูนย์คุ้มครองและมูลนิธิ เอ ทเวนตี้วัน คณะกตตรจังหวัดชลบุรี เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้